เอาไปเผา เอาผัวไปเผา เอาผัวไปเผา มันกินแต่เหล้าบ่สนใจลูกเมีย ผัวกูอยู่ไสสู ผัวกูอยู่ไสนะคะ กราบสวัสดี Fc ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนุกทรง เอที โอ้โห ตอนนี้ลวดกินปากบาดปากไปเบิดแล้วจ้านะคะ สำหรับวันนี้ก็อาจจะพูดไม่รู้เรื่องนิดนึงนะคะ คุณผู้ชมต้องขอโทษขออภัยทุกคนไว้ด้วยนะที่นี้นะจ๊ะ มาเริ่มต้นนะคะ คุณผู้ชม bet หกก่อนเลย auto สักห้าสิบรอบหมุนนะคะ กับทุนแปดร้อยนะคะ คุณผู้ชมจัดไปจ้ะพี่ชาย จัดไปเลยพี่ชายนะคะ จัดไปเลยนะคะ จัดไปโลดจ้า มาจ้า มาตามมาเตอะ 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 สวย เฉียบ มาตามมาเตอะ มาเตอะมา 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 มาสิ อุ้ยเบ็ดหกสวยมาก คุณผู้ชมเปลี่ยนเบ็ดก่อนเผื่อจะติดไว้ลั่นจัดแบบนี้มาค่ะ เอาสามสิบหมุนวัดใจคุณผู้ชม ทุนมาแปดร้อยนะคะ ทุนมาแปดร้อยนะคะ คุณผู้ชม ทุนมาแปดร้อยนะคะ มาเด มาเด คุณผู้ชม มาเด มาเด อืม มาดี มาดี ขออะไรสวยๆหน่อยพี่ ขออะไรสวยๆหน่อยพี่ หน้าม่วงเต็มแผงพี่ชาย มาจัดไป bet ยี่สิบใส่ต่อค่ะคุณผู้ชม auto สามสิบหมุน bet ยี่สิบวัดใจพี่ วัดใจไปเลยไป มา เอ้ย คอมโบนอกแตกดีจ้ะ คอมโบนอกแตกดีจ้ะ กลับมาได้บ่น้องบ่อยากอยู่คนเดียว ในมื้อที่โหดเหี่ยว โหดเหี่ยวว่าซั่น <laughs> โดดเดี่ยวนะคะคุณผู้ชมในมื้อที่โดดเดี่ยวนะคะ เจอกูแท้มึงถือกูแท้สูกูศูนย์ สวยค่ะคุณผู้ชมมา มาเปิดโบคุณผู้ชม สวยค่ะ มาดิคอมโบนอกไหลมาจวดๆน้ำฟ้าแตกไป น้ำฟ้าแตกไป น้ำฟ้าแตกไป มาค่ะ มาค่ะพี่ชาย และแตกนอกฮึด ฮึดฮึดเสียบมาฮึด ไม่ฮึบกับกูเลยนะสาวถ้ำ เมื่อวานก็เล่นไปสองเกมนะคะคุณผู้ชมสาวถ้ำไม่แตกนะพี่นะ อ่ะบวกอยู่แต่บวกน้อยมากนะฮะนี่ไงล่ะไหลแตกนอกเต็มกระดานล้อล้อ วายมาสามตัว มาสามตัว ถัดไปเบ็ดยี่สิบใส่ต่อค่ะคุณผู้ชม ออโต้ไปสามสิบที่เปิดระบบไป let's go มา มา สวยหน้าเขียวบวกหน้าฟ้า จัดไปแตกนอกห้าร้อยหกร้อยต่อเอ้ยเขียวสองไม่ลงนะพี่นะ เขียวสองมานี่สวยเลยคุณผู้ชมจบเจ้าไม่เล้าหรือ เขียวสองมาจบเจ้าไม่เล้าหรือนะจ๊ะ ไหลมา scatter ไหลมา scatter ไหลมา scatter ฟรีกอกฟรีเกม ไหลมาอีก โอ้ยหน้าเคหน้าสิบก็ได้นะพี่เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ช็อตเดียวเลย มา bet ยี่ห้าสิบหมุนไปแล้วนะคะสามสิบหมุน bet ยี่ bet bet ยี่สามสิบหมุนเอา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 ดิเอาดิพี่ชายเอาต้องมาตัวเดียว เอ สามมาก่อน เอ สามมาก่อนพี่ทิศ เอ สามสแกตก็ได้ โอ้โหเกิน เกินไปเปล่าพี่ชายเกินไปเปล่าพี่ชายเกินไปเปล่าพี่ชายสิบมาดิสิบมาดิสิบมาดิเออติดไฟมาแล้วหลายตัวเคหลายตัวหน้าเขียวอีกทีหน้าเขียวอีกทีหน้าเขียวซ้ำไปลูกอือหือหน้าเขียวซ้ำไปลูกหน้าเขียวซ้ำไปลูกไหลมาสวยค่ะหน้าเขียวตึงๆติดหน้าทองดอกนี้ไหลไปคุณผู้ชมคูณสี่จัดไปจัดห้าจัดหกจัดดอกห้าดอกที่หกไม่มาเฉยเลยนะคะพี่ชายเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนยังไงอย่าลืมติดตามนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเข้ากลุ่มสมทรง เอฟ ซี Band นะคะก็สามารถกดดูด้านล่างใต้เกมใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะมาค่ะไหลมาค่ะจบไหมจบไหมจบไหมจบ bet ห้าสิบได้ไหมจบ bet ห้าสิบได้ไหมคุณผู้ชมขอลั่นลั่นเอวหวานหวานขอลั่นลั่นเอวหวานหวาน bet ห้าสิบงบแปดร้อยค่ะมาดอกนี้ต้องมาแล้วล่ะ scatter bet ห้าสิบจัดไปพี่ชาย free game แรกโอ้โหเสียดายนะเสียดายนะเธอเสียดายนะเธอ เสียดายนะเธอ มีแฟนแล้วไม่เอาหรอก นี่ไงล่ะ ขอหน้าเคตึงๆ ช่องแรกเคมา กูก็ศูนย์แต่แบบนี้หน้าเคคือพวกเขา หน้าเคคือพวกเขา โอ้โห จบแบบนี้นี่ฮะ คุณผู้ชมไปดีกว่าสาวดำ ดีแล้วที่เสีย แปดร้อย ฟรีเกมไม่มานะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่คลิป ช่องสมทรง เอทีสาม ในเกมค่ายค่ายแพ็คมิวติกเพย์นะคะ คุณผู้ชมไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย